สวัสดีนะคะเพื่อนและทุกคนวันนี้นะคะเราจะอยู่ในเกมมินิลอกสอนเพื่อนทำชุดไดโนเสาร์นะคะ เราเริ่มเลยนะคะ มันดูน่าสนุกใช่ไหม ถ้าใครจะเรียนอีก ฝากติดตามช่องเราด้วยนะ เราจะสอนให้